สวัสดีครับตาอี๊ดพาเที่ยวครับ จะพามาเดินเที่ยวตลาดนัดอำเภอคงวันเสาร์ครับผม สินค้ามีเยอะแยะมากมายครับผม ไปดูกันเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นด้านแตงโมครับ แตงโมครับนี่แดงแจ๋น่ากินครับ50 บาท สับปะรดภูแลครับ หวานเจี๊ยบชื่นใจ จอบมีดเสียม มีโอกาสก็มาเลยนะครับผม วันเสาร์ตอนเช้าอำเภอคงครับ เสื้อผ้าอาภรณ์สวยๆครับกระเป๋า กิฟต์ช็อป น้ำหอม ครับ น้ำหอม มีโอกาสก็มานะจ๊ะ กระเป๋าอันนี้รองเท้า งามๆครับ ครับผมวันเสาร์ตอนเช้าอำเภอคงครับ ไข่เป็ดครับไข่เป็ด บ้าน ไข่เค็มก็มีนี่ กินฮอดได้กินไข่ขาวได้นี่คุณนะบ่เข้ม
ถ้ามัน ถูกคนไม่เป็นไรแต่มันสุกมันจะงามสวยผิวสวยพร้อม
ขามหวานครับ
ขามหวานขามหวาน
เอา ยังหายเลยคุณพี่
เอาเลยเจ๊เอาเลย
<laughs>
จ้ะ
จ่าย
ขนมครก ขนมครกกำลังเงียบ นี่ถ่ายลง YouTube ครับ นั่นไลฟ์สดไปแล้ว นี่ครับ
มาแล้วสองเหรอ
ครับอันนี้ YouTube พี่ อันนั้นไลฟ์สดไปแล้ว เอา YouTube สัก10 นาทีกัน เวเฟอร์ครับน่ากินมาก
20 บาททุกอย่างเลยครับ
ครับมีหลายไส้ครับ เป็นด้านป๊อปคอร์นครับ
จำได้มันจำได้
มีสองมีเข้มกับหวานครับ ป๊อปคอร์นน่ากินมาก ขาหมู กระปาด ไก่ อบน้ำผึ้งครับ
มีแต่ไก่ลูก
น่ากินมาก พี่น้องก็เดินเยอะอยู่ครับ อากาศจะไม่ทันร้อนเท่าไหร่ ที่ร้อนเอาเด้นี่ฝนหยุดแล้วเนาะ ฝนหยุดแล้วมันชอบร้อนเอา ขนมผักบัวครับเงียบบ่ทันแล้วครับผักบัว ทำไม่ทันแล้ว ข้าวปาด เมื่อเหรอ เนี่ยครับ มีโอกาสก็มานะจ๊ะ วันเสาร์ตอนเช้าอำเภอคง พ่อค้าแม่ขายมีแต่ใจดีๆ
มีไหม หลายไหม
ไส้กรอกค่ะเจ้าประจำอร่อยที่สุดในโลก
จ้า
มีเจ้าเดียวในอำเภอคง จะเป็นถังเงินถังทองหวัดดีจ้าหนูครับนี่เจอกันอีกแล้ววันเสาร์จ้ะ หลายไส้ครับเงินทองนี่เงียบบ่ทันแล้ว ทำอย่างใหญ่เลยครับ น้ำหลอด พี่น้องเดินเยอะอยู่ครับ ข้าวแตนครับข้าวแตน
อีกแล้ว
ครับเจอกันอีกแล้วครับ
ครับ
น่ากินมาก ปลาส้มครับ ปลารุ่ง ครับครับ ไปเลยจ้ะไปเลย ปลาปลานิลจ้ะ ปลาส้ม ปลาตะเพียนปลาปลานิล มีโอกาสก็มานะจ๊ะ ฮะ
บอกคือบอกยี่ห้อนะ
บอกแล้วปลารุ่งไงอันนี้บุญร่วมนี่ พี่น้องกันจะอยู่ใกล้ๆกัน <laughs> ปลาส้มไร้ก้าง
ค่ะ
ครับ รับคนละครึ่งด้วยนะจ๊ะที่นี่
รับค่ะ
ครับ มีโอกาสก็ออกมานะจ๊ะ
พร้อมเพย์ก็ได้นะคะ
ครับวันเสาร์ตอนเช้า <coughs> พี่น้องเริ่มเดินแล้วจ้ะสตรอเบอรี่ครับ
เลยจ้ะ <laughs> กำลังจะอาปากเขียนกินต่อ
นี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้ะ
ไม่ใช่ฉันไม่ได้ปิดแมส
ไม่ได้ถ่าย ไม่ถ่ายไม่ค่าดอก
บอกก็ออกก่อนดีกว่า
จ้ะ จ้ะนี่ครับ
อย่าปากหลายรอบแล้วไม่ได้อาย
ตานะนมสด จ้ะ ส้มเอาเลยแม่4 โล 100 5 โล 100
ถามได้ยาย
น่ากินมาก พี่น้องเดินเยอะอยู่ครับ เราก็มีจุดคัดกรองอย่างดีจ้ะ เข้ามาก็ต้องเดินผ่านจุดคัดกรองก่อนนะครับวันนี้ซูชิจ้ะ ครับ กำลังทำอย่างใหญ่เลย ครับ ครับน่ากินมากจ้ะ ของเขาดีจริงๆครับร้านนี้
ทำไม่ทัน
ทำไม่ทันเลย ออกมาเลยนะครับวันเสาร์ตอนเช้าอำเภอคง พี่น้องเริ่มเดินเยอะแล้วครับ ขนมพื้นบ้านก็มีจ้ะนี่ขนมตาล ตาลครับ มะขามเทศ นี่โอ้สะออนแต่สตรอเบอรี่นี่แหละถ่ายแล้วถ่ายอีก
อย่างใหญ่เลยเลย
ลูกใหญ่จริงนะนางน่ากินมาก พี่น้องเดินเยอะจ้ะ วันเสาร์ครับ ส้ม4 โล 100 5 โล 100ครับหวานเจี๊ยบ ไม่หวานไม่เอาตังค์เนาะเจเนาะ ด้านนี้จะเป็นด้านปลอกหมอน ขายยังไงเนี่ยปลอกหมอนเนี่ย
25 บาท
นี่
ขึ้น5 บาทปกติ20
โอ้ จ้ะนี่ครับ
นี่ของแพง
จ้ะ อ๋อแล้วครับฟังนี่ก็เขาแจกหรือยังไงเนาะนี่แจกฟรีนี่ครับ โอ้ยปะทูครับว่าจะแจกฟรี คนหลาย ขายดีจริงๆตลาดนัดวันเสาร์ครับอำเภอคง ขนมถ้วยจ้ะขนมถ้วยหมดยางโอ้
เกือบแล้วค่ะโอ้ยหัวขอโทษที่โอ้ย
<laughs>
แม่ค้าเตี้ย <laughs> คนไลฟ์สดสูง
ครับหมึกสดๆครับ กุ้งสดๆจ้ะนี่ ขายดีได้ที่เมดอีกแล้วครับนี่ อาหารทะเลครับ ถ่ายอันนี้ถ่ายเป็นคลิปพี่เมื่อกี้นี่ไลฟ์สดไปแล้วพี่ได้อะไร โอ้หลายอย่างครับ ถ่ายลง YouTube ขึ้นช่ายครับ น่ากินมาก มีนึ่งมีทอด นี่นึ่งจ้ะ น้ำมันใสแจ๋วน่ากินครับ ครับผม อันนี้ถ่ายคลิปครับถ่ายคลิปครับ พริกหอมกระเทียมพริกแห้งครับ
อยู่นี่ค่ะ
ว่าชิมได้ชิมได้ ไม่เผ็ดไม่หวานไม่เอาตังค์จ้ะปลาป่น มีโอกาสก็มานะจ๊ะถังเงินถังทองไข่นกกระทา หมูย่างครับนี่
ไม้ใหญ่จ้า
ครับออกมาเลยนะจ๊ะวันเสาร์ ฝนหยุดแต่ว่าร้อนเอาได้ที่นี่น้องพี่เนาะ
ฝนตกเลยนายหัวเด้อ
มีตกดอกมันจีร้อนเอานี่
แม่ขอแก้วใหม่แล้วสงสัยมันเอานะ มันไปบ้วนมันเอาใส่น้ำกินน่ะ
รางวัลที่หนึ่งหรือว่านั่ง
รางวัลค่ะ
รางวัลที่หนึ่งจ้ะขายหมดเด้อ ขายหมดเข้าไปให้กลับบ้านเด้อ
นี่นี่หลานนี่
ผมเดินเยอะอยู่ครับ ปอเปี๊ยะ ขนมจีบซื้อปอเปี๊ยะดึง
ตกลงเจียวขนมเปี๊ยะหรือเจียวขนมจีบ
จ้ะ ทำไม่ทันอ่ะ ข้างล่างลงไม่ได้เลยมันแฉะวันนี้ ไม่ต้องหั่นเด้อพี่ ครับเอาเป็นท่อน ชอบกินเป็นท่อน
โอเค
โอเคไปไหนมากัน โอ้ ครับมาจากหนองฟานครับลูกค้าหนองหัวฟาน จ้าถ่ายคลิปจ้ะ
ขนมจีบ30ก่อน
พออิ่มเลย เยอะๆหน่อย
โอ้ไปให้ฝรั่งหน่อยแล้วมันจะกินอะไรเยอะแยะ 30มันกินหมดไหม
นี่ <laughs>
แม่มันมา
โอ้ อันตราย
ใช่
บ้านอะไรก็ติดเต็มเลยเนาะ
ติดเกิดเลยปะนั่นเลยนนเต็งบ้านฉันเนี่ยจ้ะ
เลยบ้านแกมาเนาะเนาะ สายไหมครับอันนี้ เจอกันอีกแล้วเรา ครับ อากาศเย็นๆออกมาเลยนะจ๊ะ กุ้งกับอาหารทะเลครับปลาหมึกจานละ100
สดๆเลยค่ะ
จ้ะ แม่ค้าขายดีนั่งลินแต่โทรศัพท์ <laughs> ชอบครับฝั่งนี้ ป๊อปคอร์นจ้ะ ไส้หวานไส้เค็ม น่ากินมาก ครับ อย่างหนึ่งขายดีๆเด้อ ครับ ไม่ลงไปดอกหัวติดละโลก <laughs>
เออซื้อมากระใส่ก็ได้
ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับตาอี๊ดพาเที่ยว ขอบคุณมากครับ